เลมตันเหรอ
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ยกูได้เป็นอีกแล้ว
แทนกับกา
เฮ้ยให้อเล็กก่อนกูให้อเล็กก่อนอเล็กไปไหนวะกูต้องสืบทายาทให้อเล็กก่อน เฮ้ยนี่อเล็กอยู่นี่ทุกคนกูจะเอาให้อเล็กก่อนกูจะเอาให้อเล็กอเล็กกูต้องมาดิอเล็กอเล็กมาดิ
ไม่ต้องเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเด็กในกล้องเห็นทุกอย่างเห็นผมน่ะ เป็นตำรวจและพ่อบ้านเดินตรงขึ้นมาเหมือนจะปาดผมผมเลยปาดพ่อบ้านก่อนแล้วทีเนี้ยพี่ขวดก็เดินมาแล้วมาโบยผมผมมั่นใจพี่ขวดเป็น
ก็ต้องชื่อแดงสักอย่างหนึ่ง
โอ้ย
ไม่พี่ขวด
เลย
เดี๋ยวผมตายด้วยเดี๋ยวนี้
กูจะคิดเลย
จริง
Run.
เฮ้ยของจริงว่ะ
TMP ว่าไง
มาอเล็กแล้วล่ะทางเนี้ย
แต่ผมได้ยังไงไม่ผมได้ยังไงผมได้ยังไงพี่ฟังผมนะพี่ป๊อปเห็นพี่ขวดเป็นคนเก็บศพต่อหน้าผมป๊อปพี่ขวดมาด้วยกันพี่
กูมีอะไรพิสูจน์อย่างหนึ่งถ้าปาดพี่ไวและพี่ไวตายกูเชื่อว่าอเล็กจะเป็นพี่ไวโดด
พี่ไวโดดท่อได้เหรอ
เฮ้ย
ตายเฉย
เฮ้ยอเล็กตายเวรแล้วกู เฮ้ยทุกคนแล้วผมจะฆ่ายังไงอะ ผมต้องฆ่าจอสโนว์เหรอ เฮ้ย
เอ้าทำไมพี่ไวตายวะ
เอ้า
ผมเจอเดี๋ยวนะผมเจอไอ้อะไรนะขวาล่างอะมันเรียกอะไรวะสองคน แล้วก็ข้างบนสองคนผมดูแอดมินอยู่
ขวาล่างอ่ะคือผมกับแลมตัน
ศพอยู่ไหนไม่รู้
ศพอยู่ที่สแกนตัว
ที่สแกนตัวเหรอ
เอาแล้วเจอใครไหมอ่ะ
เจอมินสาลี่
เฮ้ยมีไม่เห็นเจอบอทเลย
งั้นบอทก็ต้องเป็นอีวิลสินะ งั้นผมพี่จอนนะ
เฮ้ย
เอาเว้ยสู้จ้อยสู้เว้ยกับการเป็น แจ็คเกิลครั้งแรกของเรา เฮ้ยเราต้องไปฆ่าใครต่ออ่ะทุกคนเฮ้ยเราต้องฆ่าใครวะต้องฆ่าบอทเหรอ
Headshot.
เฮ้ย
ไม่ต้องรีบตบปุ่มเขารู้แล้วว่าใครเป็น
พี่รู้กันได้ไงอ่ะ
รู้ดิไม่รู้ได้ยังไง
แล้วใครเป็นอ่ะพี่
พี่ใหม่พี่
เอ้า
เขาเป็นแจ็คเกิลเหรอพี่
ไม่ใช่แล้วมั่วแล้วผมไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นอะไรผมดูกล้องอยู่แล้วก็กล้องเดินเข้า O2 ไปพี่ใหม่เดินเข้า O2 มาผมหนีพี่ใหม่หลบอยู่แถวแถวโซน O2 แน่ๆแถวๆนั้นแหละ
ไม่มี
เขากดไลค์แล้วพี่เขากดไลค์แล้ว
ทำไมไปลงบทอ่ะ
กูทำอะไรผิดเนี่ย
เฮ้ยกูต้องฆ่าจอร์นเอ้ยกูต้องฆ่าพี่นั่นเหรอ
วิ่ง quest ผมจะเสร็จแล้ว quest ผมจะเสร็จแล้ว
เฮ้ยกูต้องฆ่าใครอ่ะกูต้องฆ่าใครฆ่าอีกคนนึงคนนั้นคือใครวะ แลมตันเหรอ
お前はもう死んでいる。何？
อันแรก
ผมไม่ได้โหวต
ไอ้กูชนะเฉย
ไม่แล้วทำไม